เอ้า น้องคนนี้นอนดูพี่เหรออ่ะแล้วคนนั้นน่ะ คนนั้นก็ยืนดู คนนี้ก็นั่งดู
เอ้าทั้งนั่งดูนอนดูยืนดูกันหมดเลยอย่างนี้
พี่มีของเล่นจะมาเซอร์ไพรส์น้องๆด้วยแหละ น้องๆเป็นเด็กดีกันหรือเปล่าคะ น้องๆคนนี้เป็นเด็กดีหรือเปล่า น้องๆคนเฮ้ย อะไรเนี่ย หลุดออกมาได้ไงยิงปืนอยู่ดีก็หลุดมาอย่างเงี้ยเลย พี่มีปืนฉีดน้ำยูนิคอร์นแล้วพี่ก็มีชุดยูนิคอร์นด้วย ถ้าพี่ใส่ชุดนี้ไปเล่นสงกรานต์ล่ะน้องๆว่าไง จะมีคนเล่นกับพี่ป่ะ พี่มีของเล่นจะมาเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้น้องๆแฟนคลับทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ ถ้าไม่ดูพี่อยู่บอกเลยว่าพลาดโอกาสนี้มากเลยนะ พี่อุตส่าห์ไปหาของเล่นที่น้องๆอยากเล่นที่น้องๆอยากได้ มาให้น้องๆแฟนคลับทุกคนที่กำลังดูอยู่ตรงนี้เยอะมาก ถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่จะรีบวิ่งขึ้นไปเอาบนห้องให้เลยรออยู่ตรงนี้แป๊บหันหลังมา เป็นตาลาเล่นเป็นเป็นแต่แต่โอ้ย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 มาเลยจ้า โอ้ยโอ้ยน้องๆขาพี่ไปเหมาปืนฉีดน้ำที่น้องๆอยากได้ที่น้องๆอยากเล่นมาให้น้องๆแฟนคลับทุกคนของช่องเจ้าหนูเดซี่ตัวจี๊ดได้เล่นกันทั้งหมดแล้วดูดูน้องๆอยากได้กันไหมคะ